กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดนะเดี๋ยวปรับภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาอังกฤษได้นะ ก็ก่อนมาเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรตัวไทยใหญ่มีหมดนะฮะเว็บไซต์ LINE แอด Facebook ตามนี้เลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail Genshin Impact จักรวาลของ Ragnarok ทุกภาคนะฮะ Summoners War ทุกภาค Free Fire RoV มีหมดนะฮะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Over Top Up นะ ไปเดี๋ยวเล่น gameplay ก่อนนะฮะมาถึงก็ให้เปิดกระชาก่อนเลยนะฮะ เราค่อยไปเปลี่ยนภาษาเอานะ งานดีมา แต่เรารอพรุ่งนี้ 1999 Reverse นะฮะ พร้อมเชลิตจัดเต็มแน่นอนนะฮะ โอ้โหแจกตัวโคตรเท่เลยว่ะ เอาเลยครับผมได้หนึ่งตัวมาใช้นะฮะฟรีๆนะฮะน่าจะได้ทุกคนด้วยนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาได้ไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยกดไลค์กด subscribe นะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆทุกวันนะฮะ ไม่ต้องต่อ VPN นะฮะแต่ส่วน iOS ต้องต่อนะฮะ เอ้ย iOS ต้องเปลี่ยน store นะฮะ เป็นญี่ปุ่นนะครับผม แต่ Android ก็โหลด APK เลยนะฮะง่ายๆ ช้าจังวะ <laughs> แนะนำเยอะเกินนะฮะกว่าจะได้เล่นนะฮะ เอามาดิครับ อ๋อต้องกดแล้วก็ดึงมานี่ อ้าว อ๋อต้องกดแช่เลยครับผมทุกคน กดแช่แล้วก็ลากนะฮะ อะไรจะสอนเยอะแยะป่านนั้นนะฮะ มันให้กดก็กดเอาตามนั้นนะฮะ โอ้กว่าจะได้สู้นี่สอนกูนานจัด พอละมั้ง มีเพื่อนมาด้วยอีกคนนึงนะฮะลุย โอ้แจกตัว R ธรรมดา เขาว่ามีภาษาอังกฤษเดี๋ยวต้องไปดูนะ อีภาพสวยนะ ทำเป็นเล่นไปนะฮะผม ภาพสวยนะน่าสนใจอยู่นะเนี่ย stream ตอนบ่ายเล่นมันๆได้เลยนะเนี่ย หัว <laughs> เต็มหน้าเลย นี่ครับมีอะไรไม่รู้นะฮะ เอ้ากดแช่ไม่ได้ กดอ๋อเป็นน้ำยาเติม SP ได้นะฮะตะกี้ เฮ้ยไฟหน้าสะเทือนด้วยตะกี้ เกมมาสอนอยู่เนาะปกติ เกตไม่ตายยังไม่ขึ้นนะฮะ ให้กดขวามือบน เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนภาษาก่อนนะขี้เกียจแปล ภาพสวย น่าเล่นนะฮะจัดได้เลยใครเห็นคลิปแล้วจัดเลย เดี๋ยวพาลุย เดี๋ยวเชียร์บอลก่อนนะ5 โมงเย็น ถึง5 โมง6 โมงทุ่มหนึ่ง ประมาณ2 ทุ่ม stream เลย เงื่อนไขผ่าน3 ดาวเนี่ยเพชรนี่เหมือนในนั่นเลยวะ เหมือนเกมอะไรนะ Princess Connect โอเคนะฮะ ถือว่างานดีโอเคเลยนะครับผม นี่ครับ7 วันได้ตัว S 1 ตัวนะฮะ รู้สึกเพชรจะได้น้อยมากนะครับผม เรื่องสอนยัง พี่จะเปลี่ยนภาษาไอ้น้อง <laughs> เปลี่ยนได้หรือเปล่า ถ้าเปลี่ยนได้นี่มันเลยนะ มันแนะนำอยู่นะครับ มี quest ให้ทำด้วยนะครับผม ก็มี event quest แล้วก็ main quest นะฮะ tower หอคอยนะเห็นแล้ว อีวอลนะฮะเดี๋ยวต้องดูว่ามีไหม เลิกยังครับผม <laughs> เลิกสอนแล้วเสร็จโจรนะฮะ กลับไปที่บ้านก่อนนะฮะ เดี๋ยวแปลก่อนเปลี่ยนภาษาได้จะเยี่ยมมากเปลี่ยนตามผมเลยนะฮะ ตรงนี้ไหม ไม่ใช่ตรงนี้ น่าจะเป็นเมนูตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอแปลก่อนโอ้โห โอ้โหตัวเลือกเปลี่ยน หนังสือประกอบรายงานนำเสนอรหัสที่เก็บเหตุการณ์ช่วย อะไรอ่ะ อะไรวะ เดี๋ยวนะ ความเร็วในการแสดงข้อความ อันนี้ เสียงนะครับผม เฮ้ย เปลี่ยนภาษาอยู่ไหนอ่ะ นี่มั้ง ตั้งค่าภาษานะนี่ตรงนี้ครับเจอแล้ว เหี้ยมีอังกฤษจริงด้วย <laughs> เสร็จโจรเนี่ยเกมดีเนี่ยเรียบร้อยทุกท่านเนี่ย โหลดมาเล่นรอเลยใครเห็นคลิปนะเดี๋ยวพาลุยเนี่ย มีไม่มีเลือกเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะผม ลุยฮะตอนนี้ โอ้ฟินเลย งานมันดีครับผมภาพแม่งน่าเล่นมากเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าระบบยาวจะเป็นยังไงเนี่ย Daily Quest Main Quest ก่อนครับผมทุกคน แล้วก็มีตัวเดียวนะไม่เป็นไรนะ อ้าว อะไรวะ ก็กดตรงนี้แล้ว อ้าวไม่ไปอ่ะ เฮ้ย หรือว่ามีให้เลือก ผมไม่งงกับเกมนี้ว่ะ อ๋อมันมีให้เลือกเพื่อนมาช่วย อ๋อ เอา <laughs> แปลกดีเว้ย มาดูระบบต่อสู้ใหม่นะว่า เป็นยังไง อ๋อ attack ธรรมดาไป โอ้โหแรงมาก อันนี้ตีธรรมดาไป ชนะแล้ว skill ยังใช้ไม่ได้ครับผม เกจ mana ยังไม่ขึ้นนะ เกจ mana จะเป็นสีฟ้านะข้างล่างซ้ายมือนะ โอ้มี3 wave เลยเหรอ auto ไปเลยดิครับคูณ2ไปด้วยคูณ3โอ้โหแจ๋ว ง่ายเลย <laughs> wave แรก เดี๋ยวค่อยเปิดระบบยาวๆนะเกมน่าสนใจภาพสวย แต่แจกตัวกากมากนะผมเดี๋ยวเราต้องเก็บสะสมเพชรเปิดเองนะฮะ ดูทรงแล้วน่าจะเกลืออยู่นะ section ที่2นะฮะ จะบอกเคลียร์ for first time นะฮะแล้วก็ all อะไรเนี่ยเคลียร์อะไร8 turn ภายใน8 turn ด้วยนะฮะ พยายามเลือกเพื่อนแจมๆนะครับผม ช่วย มันให้เลือกตัวเดียวนะฮะ เดี๋ยวเชียร์บุรีรัมย์เสร็จปุ๊บเดี๋ยว stream เลยฮะเกมนี้ เฮ้ยตัวนี้เท่ว่ะ ดาบคู่นะฮะ ทำไมไม่เห็นมันใช้ท่าไม่ตายวะ เนี่ย ดูดิ เราต้องใช้เองหรือเปล่า เออ น่าจะใช่นะ <laughs> เพราะเกรดมานานมันเต็มแล้วจริงๆมันไม่ใช้เลยเนาะ ก็ถือว่างานดีมากนะแบบ เหมือนไซไฟนะ ใส่ชุดมีชุดนู่นชุดนี่เนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร ลุยไป section ที่3เนี่ย ยืมให้หมดเนี่ย ใครเท่ๆยืมให้หมด อ่ะ เอาดาบ แล้วไม่รู้ว่าผมไม่ได้เป็นเพื่อนใครด้วย อยู่ๆมันก็ให้ยืมนะฮะ เออ แปลก ลุย ซามูไรโคตรเท่นะ ไฟหน้าโคตรใหญ่นะฮะ เราจะไม่ auto นะฮะ item มี command ยังไม่มีนะฮะ attack ไปก่อน attack ไปนะฮะ attack ไป เฮ้ย skill ยังใช้ไม่ได้อะแปลก เป็นเพราะอะไรวะ ใช้ได้แล้ว skill หนึ่ง จึ๊บจึ๊บสีหมู่นะฮะ อันนี้ skill หนึ่ง ก็ตีธรรมดา 500 แค่นั้นเอง <laughs> skill ไม่อลังการนะ เออ skill มันแบบ ผมนึกว่าจะ cutscene สวยๆหน่อย ไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวดูมี command อะไรบ้าง ไม่มีเลย มันให้ตั้งได้มั้งเนี่ย ตั้ง combo skill ได้นะ นี่ใช้ skill เอ้ย อันนี้ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวใช้ดาบ skill นะครับผม ไป นี่ ไม่มี แค่ตีหมู่ไม่มีแสงสีเสียงเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะ ตอน stream เดี๋ยวผมไปเชียร์บอลก่อนนะฮะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม